เนี่ยครับผม stream ชื่อ Nemo TV นะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ อย่าดูผิดนะครับ ผม stream ทุกวันอาทิตย์นะครับ นะ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไปโชว์ในเกม LOL นะครับผม Legend of Legend วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครนี้นะครับ เอเวลินนะ เอเวลินนะ อ่านผิดขออภัยนะ ไป search จาก Google มาเนี่ย ขึ้นภาพให้แปะนะ ก็จะมาเล่นตัวนี้กันนะ เอเวลิน เป็นสายฟาร์มมั้ง น่าจะฟาร์มแหละ สายลอบสังหาร มือสังหาร มีอะไรเนี่ย โอ้ ตัวละครฟรี เอาตัวเลยครับ สามตัวนี้นะ มา วันนี้เราจะไปเล่น <laughs> แบบปกติก็พอแล้วนะ มา เลือกตัวละคร เลือกแล้ว ฟาร์ม ฟาร์ม ล็อกเลย โอเค บาร์นักเวท อัศวิน โอเค นะ ก็เป็นมือฟาร์มนะ ทีม carry มาแล้ว โอ้โห เนี่ย ยังสวย <laughs> ครับ ที่เลือกมาเพราะอะไร เพราะไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะสวยครับ เออ เลือกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นเลย มาแล้ว แหม โหลดคนสุดท้ายเลย โอ้โอ้ โอ้ กระตุก โอเคครับผม เอเวลินนะ ก็ โอ้ย กระตุกจังวะ อุ๊ย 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 เน็ต เน็ต สกิลแรกเป็นจะปล่อยหนามออกมา ปล่อยหนามออกมาจากพื้นนะ สองครั้ง นี่ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเราขอดู skill ต่อไปแล้วผมขอฟาร์มก่อนนะ skill สองเป็นจะปล่อยหัวใจไปใส่ศัตรูนะศัตรู ก็เพื่อที่จะให้รู้ว่าศัตรูไปไหนนะใช่มันจะบอกนะ ประมาณนั้น skill สอง มาเราดู skill สามแล้ว มาดูดิ มันปล่อยหัวใจได้ไกลมากเลยนะนี่ปล่อยไปแล้ว นี่มันก็จะเห็นนะว่าศัตรูไปไหนประมาณนั้น จะกบ ตรงนี้ monster หายไปไหนอ๋ออยู่นี่ว่า มาส่วน skill สามเป็นการ อันนี้เดี๋ยวต้องรอ ulti มาก่อนถึงจะใช้ควบคู่กับ skill สามได้นะ ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือผิดนะน่าจะประมาณนั้นแหละ ต้องรอมี ulti ก่อน ปล่อยหัวใจได้ไกลมากเลยเฮ้ยเราไปช่วย นี่ปล่อยหัวใจไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่กล้าไม่กล้าเอาไม่กล้าเห็นไหมนะครับมันจะปล่อยหัวใจไป ไปเดี๋ยวไปฟาร์มต่อ มันไอ้นี่แน่เลย ไม่รู้คืออะไรตีไปก่อน นี่ครับผมโอ้ไม่ต้องรอ ulti ก็ได้ว่ะ ส่วน skill สามก็คือเราจะพุ่งเข้าไปฮะ พุ่งเข้าไปแล้วก็ เนี่ย อ้าว โอ้จบแล้วเครื่องกู อันนี้ก็มีเรื่องงั้นเอาสีแดงสีแดงดีกว่าเราชอบใบล่าง เนี่ยจะพุ่งไปแล้วก็ไปฟัน ศัตรู ใช่ เพื่อนจัดการไป ช่วงแรกก็จะฟาร์มหน่อยแหละ โอ้โหเชี่ยไม่ได้ทันจบ นี่พุ่งไปฮะแล้วก็ฟันกับเงียบๆ ulti มาแล้วครับผม ulti ก็จะเป็นการ น่ากลัวมากเลยนะผมลองใช้แล้วเสียงได้ยินแบบ โคตรเหมือนผีอะ เดี๋ยวต้องไปดูการใช้งานจริงอะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นี่ ก็ผมก็อธิบาย LOL ตามภาษาผมนะก็ ถ้าผิดก็ขออภัย นี่ ถ้าเราอยู่เฉยๆนะมันจะทำการ ล่องหนหรือเปล่า นะเหมือนล่องหนเนาะ มาพุ่งมาแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วนี่ไงวางวงแหวนไปติบหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งต่อไป นี่งั้นจะนี่ทางการกวาดล้อม เขาเรียกอะไรกวาดล้อมแล้วก็ร้องแห่ ขอสักตัวเอือ เป็นการร้องแห่แล้วก็ ตีไปวงกว้างแล้วก็วาร์ปถอยไปด้านหลังนะประมาณนั้น ค่าหนึ่งอ่ะ <laughs> ได้เฉยเลย แหมเมื่อกี้โคตรกระตุกอะไอ้เหี้ย โคตรกระตุก <laughs> เนี่ย คลิปนี้อัดได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยกูคลิปนี้อัดไม่ได้แน่เลย เด้งแน่อีกแน่เลย ก็ผมก็มีเหตุผลที่ว่านะก็ทำไมแบบไม่ทำแบบ วัวเพกรนะทำไมไม่ทำคลิปต่อนะเพราะมันอัดไม่ได้มันชอบเด้ง เนี่ย โอ้ย ว่าอัดไม่ได้แน่เลย แบบ <laughs> ดีนะไม่ได้ลงแรงถ้าลงแรงขึ้นมาจะเป็นไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวถ่วงเพื่อนแน่เลยแล้วกูเป็นฟาร์มได้ไง น่าจะชิบหายไปวอด <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปช่วยตรงกลางนะขอฟาร์มตรงนี้ก่อน ส่งหัวใจไป ส่งฮอนคูไปปึ้ง ไหน ผู้ใช้ฮอนคู อ่าฮะ เจ้าไม่มีทางหนีพ้นข้าหรอก เอ้ยกูได้ชื่อคลิปแล้ว รู้สึกว่าจะมีปัญหาแล้วนะเฮ้ยมีคนตามหลังเรามา สัมผัสได้ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มีคนตามมาจริงๆนะเว้ย มาไปช่วยเล่นล่างดีกว่าไปฟาร์มไปฟาร์มดีกว่าไปฟาร์ม ไม่เอาไปฟาร์มไปฟาร์ม เราอย่าละเลยหน้าที่เรานะ นั่นไงมีคนตามมาจริงๆด้วย เราขอฟาร์มตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะอุ้ย ได้การไหมเนี่ยสู้นะเพื่อนสู้มัน เราเป็นกำลังใจช่วยนะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้การแล้ว ส่งฮอนคูไป อ๋อเพิ่มความเร็วไม่ได้เลย บ้าเอ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ย สู้ได้ไหมเอ้ยสู้ได้อยู่แล้ว เราต้องส่งฮอนคูไปให้ได้ฮะ เขาไม่รู้หรอกว่าเรามา รอเวลา เขายังเข้ามาต้องเข้ามาประมาณนี้ประมาณนี้ผมจะได้สู้ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีโอกาสถอยได้ไง ส่งฮอนคูไป ไม่ทันอย่างนี้ไหม ส่งฮอนคูไปแล้ว เฮ้ยเอาเลนล่างหรือมองมันแต่มองบน <laughs> โอ้ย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  เฮ้ยอยากบุกเข้าไปแล้วจะไปไหนไม่ไปหรอกยิงตีไปพืบแล้วกูปักแตกไปแล้วเอา เฮ้ย ตายตายตายกูตายกูตายกูตาย กูตายแล้วไงลูก มาไปผิดที่ผิดทางแล้วเราเนี่ย ไปเรากลับบ้านไปฟาร์มของดีกว่า เราอิ่มของละ เฮ้ยตรงกลาง ตรงกลางกันป้อมหน่อยเฮ้ย เอาอะไรวะ งงกับของ อ้าวซื้อสองอันเลยเหรอ กูขาย ขายแล้วก็ซื้ออันเรืองแสงอันนี้มันคืออะไรไม่รู้จัก <laughs> เห็นอะไรแบบดูแบบมันเรืองแสงแบบโอ้ดูแบบพอมีพลังอ่ะเออ เลือดน้อยอุ้ย ทำอะไรป้อมกูป้อมกูนะป้อมกูนะ เลนล่างเป็นไงบ้างอุ้ยเลือดกำลังน้อย เลือดกำลังน้อยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย attack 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 เก็บหนึ่ง ไปหวานแล้วหนึ่งอีกหนึ่ง เอาเลือดหน่อยไหมเพื่อน เฮ้ยสู้ได้สู้ได้เว้ย ไอ้นี่ซุ่มซุ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ยพลังรุนแรงพลังรุนแรง พลังรุนแรง เกาะหนาเกาะอุ้ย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  อุ้ยเอ้ย อีกตัวอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวจะตายจะตายจะตายครับพี่ชาย เฮ้ยเราพอมีพลังแฝงอยู่นี่ถ้าเราอยู่ในโหมดล่องหน นี่ เมื่อกี้เราอยู่ในถ้าเราอยู่ในโหมดล่องหนมันจะฮิวเลือดตามจำนวนที่มันให้นะเออเห็นไหมเมื่อกี้ บุกเลยบุกเลยบุกเลย บุกเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเออ เออหมุนไม่ได้ละเจ็บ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 นี่เห็นไหมมันฮิวตามจำนวนที่ไอ้นี่ ที่มันวางไว้นะเออ ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะ <laughs> ไปฟาร์มแล้วเฮ้ย ส่งฮอนครูไป อุ้ยไม่โดนนะไม่โดนนะ โอ้ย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 เอาแล้วบุกนะเนี่ย4-3เลยนะเว้ย สู้ได้อยู่แล้ว เปิดประเดิมไปเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยแล้วก็หนีไป ส่งฮอนครูไปตามมาทำไมเรา อื้ออื้อ เนี่ยผมอยู่ในโหมดเรามันจะฮิวเลือดให้นะเห็นไหม เห็นไหมลองดูฮะ นี่เราอยู่ในโหมดนี้โหมดล่องหนเออผมเรียกว่างั้นนะ มันดูแบบเหมือนล่องหนนะเออ ไปกลับไปฟาร์มเราดีกว่า พอแล้วพอแล้ว เดือดเดือดเดือด อู้อู้อู้ตกตกตก อ๋อ โอ้ยกระตุกกระตุก ไปกันก่อนไปกันก่อนป้อมจะแตกป้อมจะแตก ทำอะไรป้อมกู ไปพวกนี้ เราทีมเราน่าจะสู้ได้อยู่แล้ว ผมมั่นใจทีมเพื่อนผม โอ้ยกระตุก มัน ตุก เฟรมมันเกี่ยวกับ frame rate หรือเปล่า หรือว่าเป็นกับเน็ต แต่ว่าไม่ใช่กับเน็ตละ โอ๊ยมา warp อะไรตรงนี้ มา warp อะไรตรงนี้พี่ชาย พี่ชาย warp อะไรตรงนี้ อื้ออื้อโอ้ยนิดเดียวเอง พี่ชายอย่าคิดว่าข้างในนี้ ผมจะลวงไม่ได้ โอ้ยตุกตุกเอา carry carry ดึมดึม แมวแมวแมวดีกว่า เอา ตุกกระตุก กระตุก เอ้ย วิ่งเร็วแรงหนามึง <laughs> จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย หิวเลือดแป๊บ ดุมดุม เอามังกรมามังกรมามังกรโอ๊ยโอ๊ยโดนไหน เอามังกรมาเราพวกเรา มามังกรมังกร มีอะไรเท่าไรใส่สุด อย่าให้ใครมาแย่งเราได้นี่ ไม่ใช่ตัวนั้นนี่หว่า ตัวที่แบบมันสามารถเรียกมาสู้ได้อะเฮ้ยเพื่อนลุม ยอมไม่ได้เพื่อนโดนลุมได้ไงเราต้องเข้าไปนัวด้วยอื้ออื้อเอือ โอเคได้ออกของละ <laughs> เฮ้ยได้รองเท้ามา ตอนนี้เขานัวกันอยู่ด้านล่างนะ ไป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  ส่งฮอนคุบไปกูได้ชื่อคลิปแล้วเว้ย ดุมดุม ดุมดุม เจอไหมเจอไหมเจอไหมไม่เจอไม่มีใครว่าแบบนี้ เราไปฟาร์มเลยดีกว่า เอ้ยใช้ได้เนี่ย นี่ตีไปแล้วก็ โอ้มันออกกันอยู่ตรงกลางว่ะ เฮ้ยมันตีกลางแล้วเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น ขอเคลียร์นี้ก่อนโอเคสวย มาอยู่ผิดที่แล้วเอ้ยน้องชาย อุ้ยเฮ้ยจากการปิดฉากได้ กูจะตายกูจะตายกูตายกูตายอุ้ยจ้ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยรอดได้ไงรอดได้ไง รอดได้ไงครับเนี่ย Oh my god Holy shit ผมรอดได้ไงครับเนี่ย ก็ไม่อยากจะโม้ <laughs> รอดได้ไงวะ เดี๋ยวรออยู่เลือดเต็มก่อน โอเคแล้วก็มาเก็บตรงนี้จะเราก็จะได้เพิ่มนี่วิธีคนฉลาดนะไม่อยากจะโม้ ไปเดี๋ยวเราตรงนี้ก่อน ไปเดี๋ยวมันไปเอามังกรใหญ่ จะได้มีแบบ กำลัง เอาตัวนี้ดีไหม เอ้ย เอาแมงป่องไหมพวกเรา เอาเปล่า บวกเลยละกัน เอาผิด <laughs> ผิดด้าน เฮ้ยขอโทษนะเพื่อนเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแย่งนายนะแต่เรา <laughs> กดผิดเออนะนัวนัวนัว อย่างนั้นแหละเพื่อน เอ้ยเอ้ย เออสวยสวยสวย เป็นตัวบอกเลย ไปเอาเลยอีกอันหนึ่ง ทอม ทอมเลย engage อ้าวไม่ทัน engage ไปเลยโอ้ยชิ้นนี้แทงว่ะ เอ้ย โนไปเลยไปเลยเออ แทนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วแพ้ เอ้ยเอาไงวะไงวะ เอาอะไรอะไรเฮ้ยถูกตึงถูกตึงไว้ถูกตึงไว้ มาดิวะ ไอ้ยของยังออกไม่หมดเลยอ้าวทีมศัตรูยอมแพ้ อะไรอะครับโอ้ นี่ผม เก่งเกินไปเหรอครับหืม โอ้สงสัยผมคงเก่งเกินไปอะครับเออเขาเลยแบบยอมแพ้ไปเลยอะเออ เออแบบว่า เออผมเก่งเกินไปไงเขาเลยยอมแพ้อะเออ คิดเอาผมเก่งขนาดไหนอะ นี่ก็ได้ทุกคน ว้าว M ไม่ได้ MVP โห มี god โอ้ออกของไปได้แค่3ชิ้นเอง เฮ้ยออกของไหนกันวะเฮ้ยมีคนถูกใจผมด้วย นะวัดเลิฟวัดเลิฟ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะเนี่ยผมเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเออเห็นภาพนี้เลย เนี่ย เห็นแค่เนี้ยก็ซื้อเลย <laughs> เออแต่ skill มันก็เจ๋งนะเออ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ